โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Demon Slayer Blade of Pillar กันอีกแล้วนะครับและวันนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยเกมทำการอัปเดตไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็คือลงคลิปช้า1วันก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมคนดูจังหวะนี้ก็จะมีให้เราทำการรอสุ่มนะครับมันเป็นการสุ่มอะไรทุกคนอันนี้เป็นระบบใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมมันก็เป็นระบบใหม่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าผมจะทำการสร้างความเข้าใจอีกทีเลยก็อะไรกันเนาะส่วนสำหรับตอนนี้เนี่ยเนื้อหาหลักของคลิปนี้เนี่ยไม่ได้คือตรงนี้นะครับแต่ว่าเนื้อหาหลักของคลิปนี้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เรามาตรงนี้สิทุกคนมาดูนี่สิเราเห็นนี่ไหมนะทุกคนมันคือไออาคาสะนะครับผมอสูรข้างขึ้นอันดับที่3นะครับนี่จังหวะนี้ก็คืออาคาสะเข้าเกมไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็รออีกไม่นานนะครับเราก็จะได้ทำการจัดอาคาสะกันนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับแล้วก็โกงมากๆเลยนะครับผมเป็นอสูรข้างขึ้นบอกเลยว่าเราควรจัดแล้วก็ไม่ควรจะพลาดอย่างแน่นอนนะครับผมในส่วนของพี่อาคาสะนะครับเดี๋ยวเป็นว่าพอเข้าอีกทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการทำคลิปสุ่มให้เลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็ไหนๆเราเข้ามาแล้วเราจะขอทำการรับของรางวัลกันหน่อยก็แล้วกันเนาะทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปของเกมนี้มาประมาณเกือบจะสัปดาห์ได้แล้วนะทุกคนช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ลงคลิปเกมนี้เลยอะทุกคนแต่ว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับผมยังอยู่กับเกมนี้นะคนดูแล้วก็ยังไม่หายไปไหนหรอกทุกคนมาจังหวะนี้ขอมาทำการรับรางวัลจากตรงนี้แล้วก็มีรางวัลตรงนี้ด้วยเหรอทุกคนอ๋อนี้น่าจะไม่ใช่รางวัลแต่ว่าเขาให้เราสู้นะครับผมก็คือสามารถ refresh แล้วก็หาสู้กันได้นะครับตรงนี้ก็ขอปล่อยให้เขาสู้กันเลยก็แล้วกันนะทุกคนแล้วก็ต่อไปก็คือเราจะมาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรเราก็โอเคทุกคนต่อไปก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมาทำการซื้อของในร้านค้ากันได้ตามสบายตามชอบนะฮะคนดูก็จะมีว้าวรูนนี้ผมขอเลยก็แล้วกันรูนนี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้องการมากเลยนะครับผมคนดูโอเคครับผมจังหวะนี้ก็รับรางวัลการอัปเดตเซิร์ฟนะครับก็คืออยู่ที่300หยกนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเซิร์ฟไม่ได้ปิดนานนะครับเราก็รับไปเลยชิวๆแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมตรงเนื้อหาหลักก็จะมีให้เรา dispatch นะครับผมเราก็โอเคเลย รางวัลก็ ประมาณนี้นะครับและผมก็จะทำการ dispatch เจ้าตัวนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือ refresh ไปนะครับก็จะมีเอ้าทำไมตรงหยกมันมีอันเดียววะทุกคนไม่นะโอเคเลยทุกคนจังหวะนี้ก็คือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเป็นว่าผมขอมาทำการดูตรงนี้กันก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนว่ามันมีสีแดงทำไม มันมีรางวัลให้เรารับอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคเลยถือว่าเป็นรางวัลที่ค่อนข้างจะดีนะคนดูต่อไปก็ตรงนี้คือเขาต้องการให้เราทำการสู้งั้นเหรอโอเคได้เลยผมจะเอาจัดทีมประมาณนี้ไอ้นี่อยู่ตรงนี้โอเคครับผมจังหวะนี้ก็กดต่อสู้ไปเลยแล้วเราก็จะออกไปเลยนะครับปล่อยให้มันสู้ในเบื้องหลังไปส่วน arena เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอดูก่อนนะว่าควรจะสู้กับคนไหนดีโอ้โหมีแต่คนตึงๆไม่ไหวว่าคนดูแป๊บนึงนะออกกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอทำการอัพตัวละครก่อนแป๊บนึงแต่ก่อนที่จะอัพเนี่ยผมจะมาทำการใส่ rune กันก่อนนะครับผมมาเราก็จะใส่ rune ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ไอ้นี่มีอะไรให้อัพไหมไม่มีนะครับช่วงนี้ตัวละครลูกรักจะเป็นในส่วนของโทมิโอกะกิยูนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มกันมากเลยนะครับกับตัวละครนี้นะคนดูเราก็เป็นว่าใครที่ชอบตัวละครนี้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับมาจังหวะนี้ทำการกดตรงนี้ไปเลยเราก็ได้ของมาประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะคนดูจังหวะนี้ก็นี่ไปแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรที่ต้องการงั้นก็ refresh นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องการอีกแล้วคนดูผมชอบแต่หยกไอ้นี่ก็ไม่ได้ต้องการสักเท่าไหร่นะคนดูผมไม่ต้องการโอเคจังหวะนี้ก็ไปต่อเลยผมไม่ต้องการไอ้นั่นโอเคอันนี้ผมต้องการนะฮะคนดูแล้วก็หมดไปแล้วโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่ผมเล่นเกมแนวนี้เนี่ยผมจะเป็นพวกที่คุยกับตัวเองบ่อยนะครับไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่าเล่นเกมแนวนี้แล้วคุยกับตัวเองบ่อยมากนะครับผมคนดูมาจังหวะนี้ต่อไปก็คือทางด้านของตรงนี้เราจะมาทำการใส่พวกนี้เข้าไปแล้วก็อัพนะครับแล้วต่อไปก็คือจะมาทำการใส่รูนให้พี่มอนจิโร่กันหน่อยนะครับผมเรามีอยู่ ไอประมาณนี้โอเคทุกคนเราก็ใส่ให้พี่เซนิสึกันด้วยแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของรูนและผมรู้สึกว่าผมจะปรับภาพสวยชัดขนาดไหนมันก็แทบจะไม่ต่างนะทุกคนคืองั้นขอปรับเป็นภาพต่ำสุดเลยก็แล้วกันมันดูไม่ต่างเลยอะคนดูแป๊บนึงนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะทุกคนมาจังหวะนี้ต่อไปก็คือทำการอัพน้องเนซึโกะกันต่อนะครับเหตุผลที่ต้องอัพเนี่ยคือถ้าเกิดว่าผมอัพเนี่ยตัว training ก็เอ้ยแป๊บนึงนะคนดูเอาเป็นว่าเราอัพเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าตรงนี้เนี่ยผมจะขออธิบายให้แบบสั้นๆเลยว่าแล้วกันที่ผมจะพูดเมื่อกี้นั่นก็คือมันเป็นสูตรหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะมาแจกสูตรนี้ให้เฉพาะกับคนดูของ OniiChan Gaming นะครับนั่นก็คือบางตัวละครเนี่ยอย่างเช่นโทมิโอกะกิยูเนี่ยผมไปจัดมาใช่ไหมทุกคนเราก็จัดมาได้ประมาณเนี่ยทุกคนคือมันใช้หยกค่อนข้างจะเยอะนะครับใช้เพชรเยอะมากเราก็เลยจัดมาได้เท่านี้และเลเวลของมันจะตันที่130นะครับถ้าเกิดว่าเราจัดมาประมาณนี้แต่เราจะเห็นได้ว่าเลเวลของผมเนี่ย 183 นะครับเหตุผลก็คือผมเอาเข้า training ยังไงล่ะทุกคนบอกเลยว่าบางคนก็รู้นะครับสำหรับคนที่รู้เนี่ยก็เก่งแล้วนะครับส่วนสำหรับคนที่ไม่รู้ผมก็มาบอกสูตรให้เฉยๆนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมกับการอัปเดตเดี๋ยวเป็นว่าพออาคาสะเข้ามาเนี่ยผมจะทำการทำคลิปให้อีกทีเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมเอาละไปแล้วบ๊ายบาย